สวัสดีครับมาพบกับตูน TT Auto Xenon กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาให้ความรู้นะครับว่าจุดเด่นนะครับของโปรเจคเตอร์ Xenon นะครับและโปรเจคเตอร์ LED มันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโปรเจคเตอร์ Xenon กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์ Pro HD นะครับในเซตของเขานะครับของโปรเจคเตอร์ Xenon จะประกอบด้วยนะครับ1ลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับจะต้องมีหลอดด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด Xenon แน่นอนครับต้องถูกควบคุมโดยบัลลาสต์ควบคุม Xenon อีกทีหนึ่งนะครับตัวโปรเจคเตอร์ Xenon นะครับจะมีลูกเล่นมากกว่าตัวโปรเจคเตอร์ LED เขาสามารถเลือกอัปเกรดตัวบัลลาสต์ควบคุมหลอด Xenon ได้มีตั้งแต่ 35 45 นะครับ 50 วัตต์นะครับ 55 วัตต์กันเลย ตัวนี้ใช้บัลลาสต์ 55 วัตต์นะครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับโปรเจคเตอร์ LED ถือว่าเป็นที่ต้องการมาก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้จะสว่างแบบว่าสบายตานะ ตัวนี้จะแตกต่างกับโปรเจคเตอร์ Xenon ลูกเล่นของเขาไม่เยอะเท่า Xenon ก็จริงนะครับ แต่ว่าสว่างสบายตาขับง่ายมาก ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับลูกค้าที่ต้องการความสว่างแล้วสบายตาโปรเจคเตอร์จะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมาไขข้อสงสัยระหว่าง LED และ Xenon กันว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไฟของโปรเจคเตอร์ Xenon เวลาเปิดจะใช้ระยะเวลา 1-8 วิ จะสว่างเต็มที่ขึ้นอยู่กับบัลลาสต์ที่ติดตั้ง ส่วนไฟโปรเจคเตอร์ LED เมื่อเปิดปุ๊บ ไฟจะติดปั๊บ แสงจะสว่างในทันที มองผ่านฟิล์ม 60% ขึ้นไป สว่างไม่มีปัญหา มาพูดถึงความสว่างต่อไปครับ ความสว่างของทั้ง 2 ตัวนี้โปรเจคเตอร์ Xenon จะสว่างเน้นไปที่ตรงกลาง แสงจะเป็นลำพุ่งโฟกัสจะเป็นจุดที่สว่างที่สุด และโปรเจคเตอร์ LED จะเห็นได้ว่ามีระยะที่ไกลเช่นเดียวกัน เนื้อแสงจะกว้าง แสงจะเกลี่ยได้เท่ากัน มาพูดถึงความสวยงามนะครับ จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ ใส่วงแหวน LED เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวเพิ่มความสวยงาม กับอีกแบบใช้ฝาครอบที่ไม่มีวงแหวน ตัวนี้ก็สวยงามตามแบบฉบับ standard เน้นใช้งาน การติดตั้งนะครับ โปรเจคเตอร์ Xenon จะมีรายละเอียดที่มากกว่าในเรื่องอุปกรณ์ที่เยอะกว่านะครับ ส่วนโปรเจคเตอร์ LED จะมีขั้นตอนที่สะดวกติดตั้งใช้เวลาน้อยกว่าตัวโปรเจคเตอร์ Xenon นะครับ แต่ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ไฟหน้าสว่างขึ้น สามารถเลือกให้เหมาะกับตัวรถและทัศนวิสัยในการขับขี่ได้เลยครับ
สำหรับใครนะครับที่สงสัยข้อมูลตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อที่ TT Auto Xenon ได้เลยนะครับ หรือว่ามีคำถามไหนที่ยังคาใจ หรือว่ายังไม่ได้คำตอบนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลย เราจะมีผู้ชำนาญการคอยตอบให้นะครับ ว่าแนะนำว่ารถลูกค้าควรเป็นโปรเจคเตอร์ Xenon หรือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ LED ก็สามารถแนะนำให้ได้เหมือนกันนะครับขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจกับ TT Auto Xenon นะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน EP อื่นมีคอนเทนต์อะไร หรืออยากรู้อะไรคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ